ชีวิตนี้บ่มีหยังน่ากลัวเท่าบ่มีเงินล่ะค่ะพี่น้อง บ่มีเงินมันเฮ็ดให้ชีวิตทรมาน ชีวิตบ่มีความสุข ถ้ามื้อใดที่เฮามีเงิน เงินก็เฮ็ดให้ทุกอย่างง่ายขึ้น มีความสุขหลายขึ้น ถ้างั้นเฮาก็อดทนเฮ็ดในสิ่งที่มันได้เงินค่ะพี่น้อง โดยที่บ่ต้องไปเดือดร้อนผู้ใด เฮาจะยืนท่าใดก็ได้ค่ะพี่น้อง ยืนด้วยขาของเจ้าของ จะยืนท่าใดก็ได้ ขอให้เฮายืนด้วยขาของเจ้าของ เฮาจะแข็งแรงและเข้มแข็งค่ะ อย่าไปฝากชีวิตไว้กับไผ แล้วก็อย่าคิดว่าผู้ใดสิยื่นมือเข้ามาซอยเฮาค่ะ เฮาเป็นที่พึ่งให้กับเจ้าของ เฮ็ดเพื่อเจ้าของไว้หลายๆ ค่ะพี่น้อง มันบ่มีไผเฮ็ดแทนผู้ใดได้ดอกค่ะ ทุกมื้อนี้ แม่นบ่คะ สู้เพื่อเจ้าของ สู้เพื่อความสำเร็จของเจ้าของ มื้อนั้นที่เฮาร่ำรวยขึ้นมาได้ มื้อที่เฮาสำเร็จ มื้อที่เฮาร่ำรวย เฮาจะภาคภูมิใจในตัวเฮาเลยค่ะพี่น้อง ภูมิใจอย่างแน่นอนค่ะ นิภาพรคอนเฟิร์มได้ค่ะ คนดีอยู่ไสก็คือคนดีค่ะพี่น้อง แม่นบ่คะ